สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็ มาดูฮิปโปกันนะ เพราะว่าแบบฮิปโปน้อยเกิดใหม่ที่ศรีสะเกษนะคะ พี่ๆมาดูกันนะจ๊ะว่า เออ มันจะมันจะขนาดไหนกันเชียร์ เออ เนาะ คนก็เยอะอยู่นะ วันนี้วันปกติ นี่บัตรเข้านะคะ ถ้าผู้ใหญ่ก็สามสิบห้า ถ้าเด็กก็สิบบาทนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็เจอ หมีหมา <laughs> มันดำมากเลยค่ะ ตัวสีมันดำอะอุ้ยอุ้ย น้อง น้องทักทายด้วยอ่ะ เออ น้องทักทายด้วยอ่ะ ดูสิ นี่คือหมีหมานะคะ ที่สวนสมเด็จศรีสะเกษอยู่ศรีสะเกษนะจ๊ะ ดูดิ น้องอยากพูดอะไรไม่รู้เนี่ย น้องอะ น้องนอนหลับ เรามาดูฮิปโปแต่ว่าน้องนอนหลับนะคะตอนนี้ อืม <laughs> น้องนอนหลับ นี่ไงทุกคนดู น้องกระดิกหูด้วย น้อง <laughs> อืมตัวนี้ก็คือนกยูงนะคะดู มันออกมาได้ไงไม่รู้ทุกคน มันออกมาได้ยังไง ดูสิ เพื่อนมันอยู่ข้างในนะ แต่ว่าน้องออกมาตัวเดียวเลย
อืมกวางนะคะ
ทุกคนตัวนี้ก็คือกวางดาวนะคะ มันมีจุดๆด้วย
มีจุด
อุ๊ยน้องมองกล้องด้วยจ้า นี่ ตัวนี้ก็กวางเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอุ้ยนูเขาน้องสวยมาก
น่าจะตัวผู้
มีเขาแค่กวางก็พอนะคะ คนไม่ต้องมีนะคะ แบบไม่ต้องโดนใครสวมเขา <laughs> ดูสิ ทุกคนดูน้องนั่งกินหญ้าสบายใจ เพราะว่าน้องมีเขา
อะไรเยอะแยะ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นละมั่งนะคะ น่าใช่แหละ ดูเขามันสิ ตะมุตะมิมาก
เอามันอ้วน
<laughs> เออ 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 น้อง น้องมองด้วย ตัวนั้นมอง นี่ค่ะ ตัวนี้มองด้วยค่ะ น้องเป็นดาราหรือเปล่าเนี่ย <laughs>